ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
คุณลักษณะอันโดดเด่นของทักษะเคลื่อนย้ายไร้จำกัดที่เฉียวอยู่ใช้งานนั้นก็คือเปลวเพลิงสีทองที่มีอำนาจพลังพิเศษสามารถส่งเสริมคุณภาพของพลังสมุนไพรให้กล้าแกร่งขึ้นได้ส่งผลให้ก้อนกลุ่มสารละลายมีคุณภาพสูง เฉินเซี่ยงรู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าทักษะกลั่นสวรรค์มีวิธีการที่คล้ายคลึงกันกับทักษะเคลื่อนย้ายไร้จำกัดที่มาจากนิกายผสานสวรรค์เพียงแต่เขายังไม่ค้นพบในสิ่งที่ชัดเจน เขานั่งหลับตาพลางแกว่งเก้าอี้โยกไปมาเรื่อยๆจนผ่านพ้นเข้าสู่ช่วงกลางคืนในที่สุดเขาก็ต้องเปิดตาขึ้น หรือว่าทักษะในการปรุงยาจากยุคสมัยนี้ได้เรียนรู้มาจากทักษะกลั่นสวรรค์ เฉินเซี่ยงตระหนักได้ว่ามันมีวิธีการจากทักษะเคลื่อนย้ายไร้จำกัดที่คล้ายคลึงกับกฎแห่งการสกัดกลั่นจุดระเหยเป็นหนึ่งในรูปแบบของการผสมผสานที่หลากหลายวิธีการซึ่งเขาได้พิจารณาลงลึกถึงรูปในวิธีการผสมผสานอันหลากหลายเหล่านั้นจนค้นพบในที่สุด ก่อนหน้านี้ค้นพบว่าทักษะโอสถไร้จำกัดเป็นส่วนหนึ่งของทักษะกลั่นสวรรค์แถมตอนนี้ยังค้นพบอีกว่าทักษะเคลื่อนย้ายไร้จำกัดก็ด้วย ขณะนี้เฉินเซี่ยงมีความอยากรู้อยากเห็นมากยิ่งขึ้นในเรื่องความเป็นมาของทักษะกลั่นสวรรค์เนื่องจากเขาไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าทักษะกลั่นสวรรค์จะมีการแยกย่อยและกระจัดกระจายอยู่ตามขุมกำลังใหญ่ขุมกำลังหรือนิกายที่ครอบครองทักษะการปรุงยาระดับสูงเหล่านั้น เฉินเซี่ยงเข้าสู่ห้องลับอย่างเร่งรีบก่อนจะนำสมุนไพรตราประทับแห่งเต๋าทดลองผสานพลังโดยใช้สกัดกลั่นรูปแบบการระเหยที่เพิ่งทำความเข้าใจทันใดนั้นเปลวเพลิงที่เขาปลดปล่อยพลันแปรเปลี่ยนเป็นสีม่วง เปลวเพลิงสีม่วงชนิดนี้ได้บริโภคพลังเทพตับเต๋าหยวนมากกว่าเปลวเพลิงที่ใช้งานเป็นปกติถึง10เท่าตัวแต่ถึงกระนั้นมันก็ทำให้เฉินเซี่ยงตื่นตื้นอย่างที่สุดเพราะเขายืนยันได้แล้วว่าสกัดกลั่นรูปแบบการระเหยที่เขาเพิ่งจะได้เข้าใจนั้นเป็นรูปแบบเดียวกับทักษะการปรุงยาของนิกายผสานสวรรค์จะแตกต่างก็แค่เพียงสีสันของเปลวเพลิงเท่านั้น เปลวเพลิงสีม่วงของข้าจะแข็งแกร่งกว่าเปลวเพลิงสีทองของเฉียวอยู่หรือไม่ เฉินเซี่ยงค่อนข้างอยากรู้เห็นหลังจากนั้นเขาจึงลงมือกลั่นปรุงเม็ดหญ้าตราประทับด้วยเปลวเพลิงสีม่วง ครั้งนี้เขาไม่คิดจะใช้การยกระดับคุณภาพด้วยแรงเสียดทานเนื่องจากต้องการดูว่าเม็ดหญ้าตราประทับแห่งเต๋าที่ปรุงด้วยเปลวเพลิงชนิดนี้จะช่วยให้มีคุณภาพสูงขึ้นแค่ไหน เขาจึงวางแผนสกัดกลั่นสมุนไพรส่วนผสมเม็ดหญ้าตราประทับแห่งเต๋าด้วยเปลวเพลิงชนิดนี้จากนั้นก็ใช้งานสกัดกลั่นผนึกประทับเพื่อเชื่อมต่อรูปแบบจิตวิญญาณจากสมุนไพรทั้ง3ชนิดให้เหลือเพียงหนึ่งเดียว เขาปลดปล่อยเปลวเพลิงสีม่วงอย่างเต็มที่สกัดกลั่นด้วยความเร็วสูงเพียงไม่นานสมุนไพรส่วนผสมได้ถูกกลั่นหลอมอย่างสมบูรณ์แล้วจึงเริ่มเอาการเชื่อมต่อรูปแบบตราประทับที่กระจัดกระจายอยู่ในเตาปรุงยาด้วยสกัดกลั่นผนึกประทับซึ่งระยะเวลาที่เขาดำเนินขั้นตอนยังถือว่ามีความเร็วไม่น้อย ขั้นตอนต่างๆดำเนินไปได้อย่างรวดเร็ว เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นเมื่อค้นพบว่ามันมีความรวดเร็วแน่นอนว่าการสกัดกลั่นที่รวดเร็วที่สุดยังคงเป็นการสกัดกลั่นด้วยพลังจากดวงตาแต่คุณภาพที่ได้รับจะไม่สูงเท่ากับวิธีการสกัดกลั่นในตอนนี้ ได้เป็น4เม็ดยาเหมือนครั้งก่อนๆย่อมถือว่าเพียงพอในตอนนี้เฉินเซี่ยงต้องการรับรู้เพียงอย่างเดียวว่าเปลวเพลิงชนิดนี้จะช่วยให้มีคุณภาพสูงขึ้นขนาดไหน จากนั้นเขาจึงควบแน่น4เม็ดยาตราประทับแห่งเต๋าด้วยความรวดเร็ว คุณภาพสูงขึ้นมากภายนอกก็เปล่งประกายแสงสีม่วงจางๆมันเป็นผลกระทบจากเปลวเพลิงสีม่วงสินะ เฉินเซี่ยงกล่าวในตอนนี้เขาพิจารณาเม็ดยาอย่างละเอียดถี่ถ้วน ด้วยการที่เขาไม่ได้มีอุปกรณ์วัดค่าคุณภาพ ดังนั้นเขาจำเป็นจะต้องไปหยิบยืมมาจากเซี่ยเฉียวหยาน เฉินเซี่ยงมายืนอยู่หน้าประตูห้องของเซี่ยเฉียวหยานเขาเอื้อมมือเคาะประตูพลันได้ยินเสียงแค้นของนางดังมาจากอีกฝั่ง ของประตูเจ้าอันธพาลน้อยนี่มันดึกมากแล้ว เจ้ามีสิ่งใดเก็บไว้พูดคุยกันในวันพรุ่งนี้ไม่ได้หรือไง ก่อนหน้านี้เขาก็คิดว่าจะพูดคุยกับนางในวันพรุ่งนี้แต่ด้วยความอยากรู้เห็นทำให้เกิดความกระสันในจิตใจและหากไม่ได้พิสูจน์ผลลัพธ์เห็นทีว่าค่ำคืนนี้เขาคงจะนอนหลับไม่สนิท พี่สาวเฉียวหยานข้ามีเรื่องสำคัญข้าไม่ได้ตั้งใจจะมารบกวนการพักผ่อนของท่านรับรองว่าข้าไม่ได้คิดจะมาเล่นสกปรกกับท่านเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเนื่องจากการที่ชายหนุ่มมาเคาะประตูห้องของหญิงสาวในยามดึกย่อมทำให้หญิงสาวมีความหวาดระแวงเป็นธรรมดา ดังนั้นจะนับประสาอะไรกับเฉินเซี่ยงที่คุกคามด้วยการจูบนางเมื่อตอนเย็น เซี่ยเฉียวหยานเปิดประตูห้องพร้อมกับแค่นเสียง มีสิ่งใดรีบพูดมา เซี่ยเฉียวหยานกล่าว ข้าจะขอยืมอุปกรณ์วัดค่าคุณภาพเม็ดยาสักหน่อยเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยน้ำเสียงอึดอัดใจเล็กน้อย เมื่อหัวค่ำเจ้าฝึกฝนการปรุงเม็ดยาตราประทับแห่งเต๋าอย่างนั้นหรือ ไม่เลวนี่ รับไป เซี่ยเฉียวหยานส่งมอบแผ่นข่ายพลังให้กับเฉินเซี่ยงทันทีต้องทราบด้วยว่าวันพรุ่งนี้พวกเขาจะต้องเข้าร่วมงานเฉลิมฉลองครบรอบอายุ 10,000 ของผู้นำตระกูลเจียงถึงเวลานั้นเฉินเซี่ยงอาจจะต้องแข่งขันการปรุงยาด้วยเงินเดิมพัน 10,000 ล้านหยกจึงไม่ใช่เรื่องแปลกหากว่าเขาจะมีการฝึกฝน หลังจากรับมาเฉินเซี่ยงจึงใช้เม็ดยาหลายเม็ดที่ปรุงขึ้นด้วยเปลวเพลิงปกติวางลงอย่างช่องติดตั้งเริ่มการวัดค่าซึ่งเม็ดยาเหล่านั้นมีค่าคุณภาพ 180-230 หน่วย เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ นี่คงไม่ได้เป็นเม็ดยาที่เจ้ากลั่นปรุงด้วยแรงเสียดทานใช่ไหม ทำไมมันมีค่าคุณภาพต่ำเช่นนี้ เซี่ยเฉียวหยานขมวดคิ้วงงงานนางไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เจ้าคงไม่ได้วางแผนการชั่วร้ายเพื่อมารบกวนข้าหรอกนะ ไม่ใช่ข้าเพิ่งจะได้เรียนรู้กฎแห่งการสกัดกลั่นอีกหนึ่งรูปแบบ เมื่อครู่ก่อนเป็นเม็ดยาตราประทับแห่งเต๋าที่ข้าเคยกลั่นปรุงเมื่อมานานแล้วเฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้ม หลังจากนั้นเขาได้นำเม็ดยาตราประทับแห่งเต๋าที่ใช้เปลวเพลิงจากกฎแห่งการสกัดกลั่นรูปแบบการระเหยภายนอกของเม็ดยามีแสงสีม่วงเรืองขึ้นทำให้นางเห็นชัดถึงความแตกต่าง นี่เจ้าเพิ่งกลั่นปรุงมันงั้นหรือ คุณภาพมันสูงกว่าเม็ดยาก่อนหน้ามากวัดค่าคุณภาพดู เซี่ยเฉียวหยานเร่งเร้า เฉินเซี่ยงพยักหน้าก่อนจะวางเม็ดยาลงทดสอบฉับพลันมันก็ปรากฏสิ่งที่ทำให้ทั้งเขาและนางต้องประหลาดใจเนื่องจากมันแสดงค่าคุณภาพ 3,000 หน่วย เมื่อเฉินเซี่ยงทดสอบเม็ดยาอีก3เม็ดที่เหลือจนครบ จึงได้ค่าคุณภาพรวมเป็น 12,000 หน่วย ยังถือว่าค่อนข้างต่ำ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเพราะค่าคุณภาพที่ได้มายังต่ำกว่าการใช้แรงเสียดทานยกระดับคุณภาพซึ่งเขาสามารถปรุงเม็ดยาเพียงหนึ่งเดียวที่มีค่าคุณภาพ 21,000 หน่วยได้ด้วยแรงเสียดทาน3 ครั้ง เจ้าทำได้อย่างไร เซี่ยเฉียวหยานกล่าวถามหากว่าเขาไม่ได้ใช้งานแรงเสียดทานเพื่อยกระดับคุณภาพเม็ดยาที่ได้รับจะมีค่าคุณภาพประมาณ 200-300 หน่วยเท่านั้นแต่ตอนนี้เม็ดยาที่เขาปรุงมีค่าคุณภาพ 3,000 หน่วย ให้ข้าจูบก่อนแล้วข้าจะบอกท่าน เฉินเซี่ยงยิ้มร้ายๆฝันไปเถอะ เซี่ยเฉียวหยานนึกถึงการจูบในครั้งก่อนจึงนึกโกรธเคืองอย่างรุนแรงนางเอื้อมมือเตรียมจะปิดประตูในทันที ช้าก่อนเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเฉียวหยานคิดว่าท่านยังจดจำทักษะการปรุงยาของเฉียวอยู่ได้สินะ ทักษะเคลื่อนย้ายไร้จำกัดทำไมหรือ อย่าบอกนะว่าเจ้าได้เรียนรู้ทักษะนั้น เป็นไปไม่ได้ที่เจ้าจะสามารถเรียนรู้ นางกล่าวขึ้นก่อนจะฉุกคิดขึ้นได้ทำให้รู้สึกประหลาดใจเพราะเม็ดยาที่เฉียวอยู่ปรุงด้วยทักษะเคลื่อนย้ายไร้จำกัดก็มีค่าคุณภาพที่สูงมากเช่นกัน สมควรเป็นทักษะเคลื่อนย้ายไร้จำกัด แต่ข้าไม่ได้เรียนรู้หรือจดจำมาจากมัน มันเป็นการเรียนรู้ด้วยตัวของข้าเองทำให้ข้าสามารถปลดปล่อยเปลวเพลิงชนิดนั้นได้เมื่อข้าใช้เปลวเพลิงนั้นสกัดกลั่นก้อนกลุ่มสารละลายที่ได้รับจึงมีการยกระดับคุณภาพเปลวเพลิงชนิดนี้มีอำนาจพลังสูงกว่าเปลวเพลิงปกติของข้าเป็น10 เท่า เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้น เป็นเรื่องจริงงั้นหรือ เจ้าเข้าใจมันได้อย่างไร ทักษะการปรุงยาไม่ง่ายที่จะหยั่งถึงหรือทำความเข้าใจแม้แต่ทักษะโอสถไร้จำกัดที่ข้าฝึกฝนมานานหลายปียังไม่อาจทำความเข้าใจได้มากมายนักแม้ว่าเซี่ยเฉียวหยานจะตกตะลึงอยู่แต่นางก็เชื่อถือในถ้อยคำของเฉินเซี่ยง ข้ารู้สึกว่าจะสามารถพัฒนาได้มากกว่านี้การปรุงยาเมื่อครู่เป็นการใช้รูปแบบสกัดกลั่นของทักษะเคลื่อนย้ายไร้จำกัดเพียงอย่างเดียวเท่านั้น มันยังไม่ได้ผนวกเข้ากับวิธีการที่ข้าได้ชี้แนะให้ท่านเฉินเซี่ยงกล่าวพลางหัวเราะหากว่าข้าใช้แรงเสียดทานเข้าร่วมคุณภาพของเม็ดยาจะยิ่งทบทวี เพียงแค่คิดเฉินเซี่ยงก็ยิ่งตื่นเต้นทางด้านเซี่ยเฉียวหยานนึกอิจฉาขึ้นมาเล็กน้อย นางตระหนักว่าเฉินเซี่ยงมีวิธีการปรุงยาที่มากด้วยความกล้าแกร่งและลึกลับยิ่ง อีกทั้งเขายังได้เรียนรู้รูปแบบวิธีการของทักษะเคลื่อนย้ายไร้จำกัด เมื่อได้เห็นการแสดงสีหน้าของเซี่ยเฉียวหยานเฉินเซี่ยงจึงกล่าวถามด้วยรอยยิ้มชั่วร้ายว่าท่านต้องการจะเรียนรู้หรือไม่ ไม่ต้องการ นางกล่าวด้วยน้ำเสียงตะคอกก่อนจะปิดประตูอย่างฉับพลัน เฉินเซี่ยงกลับเข้าห้องพักก่อนจะนอนลงบนเตียงเขาจะต้องพักผ่อนเพื่อให้ตนเองมีเรี่ยวแรงที่สมบูรณ์พร้อมต่อการแข่งขันในวันพรุ่งนี้หากว่าเขาเอาชนะก็จะได้รับเงินอีก 10,000 ล้านหยก เฉินเซี่ยงตื่นขึ้นมาในยามรุ่งอรุณที่แสนสดใส เซี่ยเฉียวหยานตื่นขึ้นมาในตอนเช้าตรู่เช่นกัน ตอนนี้นางรู้แล้วว่าเฉินเซี่ยงคือคนพาลอย่างแท้จริงทำให้นางค่อนข้างระวังตัว นางจะรักษาระยะห่างเอาไว้เมื่อเริ่มเห็นว่าเฉินเซี่ยงพยายามเข้าใกล้ แต่ด้วยความแข็งแกร่งที่นางมีอยู่ย่อมสามารถจัดการเขาได้ไม่ยากเพียงแต่นางไม่คิดที่จะลงมือรุนแรงกับเขา วันนี้ข้าจะเอาชนะได้อย่างแน่นอน เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้ม ในงานชุมนุมจะต้องมีคนมากมายผู้นำตระกูลเจียงเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงไม่น้อยคิดว่าอันดับเทพเม็ดยาแห่งดินแดนทั้ง8จะเข้าร่วมงานชุมนุมมากกว่า10คน เซี่ยเฉียวหยานกล่าว เป็นที่แน่นอนว่านางต้องการเรียนรู้ทักษะการปรุงยาจากเฉินเซี่ยงที่สามารถกลั่นปรุงรูปให้เม็ดยามีค่าคุณภาพหลายพันหน่วยซึ่งเมื่อคืนนางนอนหลับไม่ดีเท่าไรนักเป็นเพราะนางนึกถึงเรื่องการจูบกับเฉินเซี่ยงอีกทั้งยังคิดถึงเรื่องของเฉินเซี่ยงที่สามารถทำความเข้าใจเกี่ยวกับทักษะเคลื่อนย้ายไร้จำกัดได้ แบบนั้นจะดีไม่น้อยเพราะข้าจะได้ทำให้ทุกๆคนได้รับรู้ว่าการจัดอันดับเทพเม็ดยาแห่งดินแดนทั้ง8เป็นเพียงการละเล่นของเด็กๆเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยความมั่นใจล้นเหลือในวันนี้เขากับเฉียวคุนจะต้องแข่งขันปรุงเม็ดยาตราประทับแห่งเต๋าซึ่งเขาตั้งใจจะใช้ความสามารถเต็มที่เพื่อเอาชนะเดิมพันจำนวน 10,000 ล้าน หยก ทันใดนั้นปรากฏเสียงตะโกนของเจียงเซียนดังขึ้นจากด้านนอกพี่ชายเฉินตื่นได้แล้วอย่ามัวเอาแต่นอนซมอยู่บนเตียง เฉินเซี่ยงที่ได้ยินจึงหัวเราะขึ้นเด็กเหลือขอรายนี้มาตามตัวข้าแล้วพวกเราไปที่ตระกูลเจียงกันเถอะ สมาชิกกลุ่มหลักของตระกูลเจียงได้ย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองนี้แล้วเช่นกันซึ่งพวกเขาได้เชื้อเชิญบุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นจำนวนมากเพื่อให้เข้าร่วมงานเฉลิมฉลองครั้งนี้ โดยปกติแล้วชายชราอย่างผู้นำตระกูลเจียงย่อมมีชื่อเสียงโด่งดัง ดังนั้นพวกเขาจึงได้เชื้อเชิญผู้คนจากขุมกำลังชั้นนำให้เข้าร่วมมันเป็นการแสดงให้เห็นถึงเกียรติยศและสถานะอันสูงส่งของตนเอง หลังจากได้เห็นว่าเฉินเซี่ยงและเซี่ยเฉียวหยานเดินมาเปิดประตูเจียงเซียนก็ต้องการจะแซวเล่นกับเฉินเซี่ยงแต่เมื่อเห็นใบหน้าอันเย็นชาของเซี่ยเฉียวหยานเขาก็ถึงกับพูดไม่ออก เจียงเซียนเคยได้ยินว่าเฉินเซี่ยงและเซี่ยเฉียวหยานมีความสนิทสนมกันซึ่งตอนนี้เขาก็ได้เห็นชัดแล้วว่าเฉินเซี่ยงและเซี่ยเฉียวหยานอยู่ด้วยกันที่สำคัญตอนนี้ยังเป็นเวลาเช้าตรู่ทำให้เขาคาดเดาได้ว่าเมื่อคืนนางจะต้องพักอยู่ในคฤหาสน์ของเฉินเซี่ยง แท้จริงพวกท่านอยู่ด้วยกัน เจียงเซียนกระแอมเบาๆก่อนจะกล่าวยิ้มยิ้มว่านี่เป็นเรื่องดีเพราะท่านปรมาจารย์เซี่ยเป็นแขกผู้มีเกียรติของตระกูลเจียงงั้นพวกเราไปกันเถอะ เฉินเซี่ยงตบไหล่ของเจียงเซียนพร้อมกล่าวยิ้มยิ้มขึ้นว่าไม่ต้องวางตัวให้เป็นทางการขนาดนั้นเจ้าวางตัวตามปกติเถอะพวกเราคนกันเองทั้งนั้น เจียงเซียนแท้จริงเจ้าเคยเป็นฝ่ายสงครามไร้จำกัดเจ้าไม่คิดจะพูดถึงเรื่องนี้ให้ข้าฟังบ้างเลย เจียงเซียงตระหนักได้ทันทีว่าเป็นเซี่ยเฉียวหยานที่บอกกับเฉินเซี่ยงถึงเรื่องนี้เขาเม้มริมฝีปากขึ้นพลางกล่าวมันเป็นเรื่องที่น่าอับอาย ดังนั้นข้าจะไม่บอกให้ท่านรับรู้ตั้งแต่ออกจากฝ่ายสงครามไร้จำกัดตัวข้าก็รู้สึกสบายใจอย่างยิ่งเพราะสภาพแวดล้อมของที่นั่นไม่ใช่อะไรดีเลย สำหรับฝ่ายสงครามไร้จำกัดเซี่ยเฉียวหยานก็มีความคิดเห็นเช่นเดียวกันกับเจียงเซียน หลังจากนั้นเจียงเซียนจึงนำพาเฉินเซี่ยงและเซี่ยเฉียวหยานขึ้นไปนั่งบนเกี้ยวส่วนตัวเตรียมออกเดินทางไปยังงานชุมนุมของตระกูลเจียง พี่ชายเฉินท่านชนะเดิมพัน10,000 ล้านหยกกลายเป็นเรื่องที่ทำให้ท่านโด่งดังไปใหญ่โตแล้วเมื่อท่านปู่ได้รู้ว่าข้าเชิญตัวท่านมาร่วมงานเขาถึงกับออกอาการตื่นเต้นไม่น้อยเจียงเซียนกล่าวยิ้มยิ้ม วันนี้ข้าจะต้องแข่งขันกับเฉียวคุณซึ่งข้าจะเอาชนะเพื่อทำให้มันอับอายถึงเวลานั้นท่านปู่ของเจ้าจะขุ่นเคืองหรือไม่ เฉินเซี่ยงถามขึ้น แน่นอนว่าไม่นี่เป็นงานเฉลิมฉลองวันเกิดของเขาหากมีการแข่งขันที่สำคัญเช่นนี้ย่อมเป็นเรื่องดีสำหรับเขาเพราะเขาจะมีเรื่องอวดอ้างกับคนอื่นๆไปได้อีกนานทีเดียวเจียงเซียนหัวเราะขึ้น จริงสิข้ายังไม่ได้เตรียมของขวัญเลย เฉินเซี่ยงหันไปถามกับเซี่ยเฉียวหยานขึ้นว่าเฉียวหยานท่านได้เตรียมของขวัญแล้วหรือยัง ข้าลืมเรื่องนี้ไปสนิท ข้าเตรียมไว้แล้วข้านึกว่าเจ้าได้เตรียมไว้แล้วเสียอีกเซี่ยเฉียวหยานกล่าวก่อนจะนำกล่องหยกออกมานี่เป็นเม็ดยาจักรพรรดิที่ข้ากลั่นปรุงสรรพคุณหลักๆของมันคือการปรับสภาพรูปลักษณ์ให้ดูอ่อนเยาว์ ขอบคุณท่านปรมาจารย์เซี่ยที่มีน้ำใจความสามารถของท่านไม่ธรรมดาเลยจริงๆหากท่านปู่ของข้าได้รับมันเขาจะต้องมีความสุขอย่างเหลือล้นเนื่องจากเขาต้องการฟื้นฟูรูปลักษณ์มาเนิ่นนานเจียงเซียนกล่าวด้วยอาการตื่นตะลึง ข้าจะมอบเม็ดยาตราประทับแห่งเต๋าที่ข้ากลั่นปรุงเป็นของขวัญสำหรับเขา แม้ว่ามันไม่มีประโยชน์ต่อตัวเขาแต่มันย่อมมีความหมายสำหรับเขาเฉินเซี่ยงหัวเราะขึ้น หมายความว่ามันจะต้องมีค่าคุณภาพที่สูงมาก เจียงเซียนกล่าวถามด้วยความสงสัย แน่นอนเม็ดยาตราประทับแห่งเต๋าที่มีคุณภาพสูงสุดเพียงหนึ่งเดียวเฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มก่อนหน้านี้เขาสามารถกลั่นปรุงเม็ดยาตราประทับแห่งเต๋าโดยมีค่าคุณภาพ 21,000 หน่วยแต่ครั้งนั้นเขายังไม่เรียนรู้สกัดกลั่นรูปแบบการระเหย ทางด้านเซี่ยเฉียวหยานต้องการจะดูว่าหลังจากที่เฉินเซี่ยงเรียนรู้ทักษะการปรุงยารูปแบบใหม่จะทำให้เม็ดยาตราประทับแห่งเต๋ามีค่าคุณภาพสูงขนาดไหน ในตอนนี้ที่ตระกูลเจียงเต็มไปด้วยความครื้นเครงเมื่อเฉินเซี่ยงและเซี่ยเฉียวหยานลงจากเกี้ยวขนส่งก็ทำให้ตกเป็นจุดสนใจจากคนหมู่มากหลายคนต่างพูดคุยกันเสียงงึมงำเกี่ยวกับข่าวลือต่างๆระหว่างเขากับนางแต่เซี่ยเฉียวหยานเพิกเฉยไม่สนใจเพราะนางคิดว่าการอยู่เคียงข้างเฉินเซี่ยงจะเป็นเรื่องที่ทำให้เชิดหน้าชูตาได้ เจียงเซียนนำพาเฉินเซี่ยงและเซี่ยเฉียวหยานเข้าสู่ห้องโถงที่หรูหราด้านในเต็มไปด้วยโต๊ะจัดเลี้ยงเมื่อเข้ามาถึงเฉินเซี่ยงจึงได้แลเห็นคู่หูคู่ชั่วหนิงเฉวียนและฮังเทียนซึ่งพวกมันก็กำลังมองมาที่เขาเช่นกัน ปู่ของเจียงเซียนมีชื่อว่าเจียงอิงฉีเขาเป็นชายชราผู้ซื่อตรงรูปลักษณ์ค่อนข้างชราภาพใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นแต่รอยยิ้มของเขายังคงแสดงออกได้อย่างสดใสเบิกบาน เซี่ยเฉียวหยานกล่าวทักทายพร้อมแสดงความยินดีก่อนจะมอบของขวัญด้วยตัวเอง ขอบใจมากเม็ดยาเฉียวหยานที่จากการกลั่นปรุงของปรมาจารย์เซี่ยเม็ดยาชั้นราชันระดับต่ำช่างเหมาะสมกับชายชราอย่างข้ามากที่สุดแล้วขอบใจมากเจียงอิงฉีกล่าวเขาไม่คิดว่าเซี่ยเฉียวหยานจะมีน้ำใจตระเตรียมของขวัญมาให้ จึงกล่าวถ้อยคำขอบคุณอย่างเร่งรีบซึ่งเสียงของเขาค่อนข้างดังทำให้ผู้เชี่ยวชาญในการปรุงยาระดับสูงต่างอุทานด้วยความประหลาดใจอย่างลับๆไม่จำเป็นต้องสุภาพเชิญอาวุโสเจียงทดสอบผลของเม็ดยาดูก่อนเซี่ยเฉียวหยานกล่าว เจียงอิงฉีกลืนเม็ดยาเฉียวหยานลองไปหนึ่งเม็ดทันใดนั้นรูปลักษณ์ของเขาจึงเริ่มฟื้นฟูสภาพไม่กี่อึดใจเขาก็กลับมามีรูปลักษณ์เป็นชายวัยกลางคนส่งผลให้ชายชราในงานเลี้ยงเฉลิมฉลองที่แลเห็นต่างนึกอิจฉา การที่เซี่ยเฉียวหยานมอบของขวัญให้เจียงอิงฉีย่อมมีนัยสำคัญชัดเจนว่าเจียงอิงฉีจะต้องเป็นผู้มีความแข็งแกร่งและมากด้วยอำนาจมิฉะนั้นเซี่ยเฉียวหยานจะไม่แสดงน้ำใจมอบของขวัญให้แก่เขา โดยปกติแล้วผู้เป็นอันดับเทพเม็ดยาแห่งดินแดนทั้ง8จะถูกเรียกว่าปรมาจารย์ดังนั้นเจียงอิงฉีและเจียงเซียนจึงเรียกเซี่ยเฉียวหยานว่า ปรมาจารย์เซี่ย นี่คงจะเป็นปรมาจารย์เฉินสินะ เจียงอิงฉีมองไปที่เฉินเซี่ยงพร้อมยิ้มขึ้นเป็นเพราะเฉินเซี่ยงเอาชนะเซี่ยเฉียวหยานได้ต่อให้เขาจะไม่มีชื่อในอันดับเทพเม็ดยาแห่งดินแดนทั้ง8ก็ตามแต่เจียงอิงฉีก็มองว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญการปรุงยาระดับปรมาจารย์ ข้าอาจจะไม่ใช่ปรมาจารย์อย่างที่ท่านเรียกตอนนี้ข้ายังไม่สามารถกลั่นปรุงเม็ดยาจักรพรรดิเลยด้วยซ้ำเฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมยิ้มอาวุโสเจียงข้าไม่รู้เลยว่าจะเตรียมสิ่งใดมาเป็นของขวัญให้แก่ท่านจึงจะเหมาะสมข้าต้องขออภัย อย่างไรก็ตามตัวข้ากับเฉียวคุณแห่งนิกายผสานสวรรค์จะแข่งขันกันปรุงเม็ดยาตราประทับแห่งเต๋าเมื่อถึงเวลานั้นท่านยินดีที่จะรับเม็ดยาตราประทับแห่งเต๋าที่ข้าปรุงขึ้นมาหรือไม่ ไม่มีปัญหาข้าได้ยินว่าเม็ดยาตราประทับแห่งเต๋าของเจ้ามีคุณภาพมากกว่า 10,000 หน่วยถือเป็นเม็ดยาที่หายาก สำหรับตัวข้ามันจะเป็นสมบัติที่ล้ำค่าเจียงอิงฉีกล่าวพลางหัวเราะเมื่อถึงเวลาที่เจ้าแข่งขันกับปรมาจารย์เฉียวข้าหวังว่าจะไม่มีการทำลายมิตรภาพเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย แน่นอนเหตุผลที่มีการแข่งขันก็เป็นไปเพื่อเพิ่มความสนุกสนานให้กับงานเฉลิมฉลองเฉินเซี่ยงกล่าวก่อนจะเหลือบไปสบตากับเฉียวอยู่และเฉียวคุณด้านหลังของพวกมันปรากฏชายชราผู้น่าเกรงขามแน่ละว่าชายชราผู้นั้นจะต้องเป็นประมุขนิกายผสานสวรรค์ เฉียวหวูชวงก็มาที่นี่ด้วยข้านึกว่าเขาเก็บตัวบ่มเพาะอยู่เสียอีกเขาเป็นเทพเม็ดยาแห่งดินแดนทั้ง8อันดับ2เซี่ยเฉียวหยานกล่าว เจียงอิงฉีกล่าวด้วยรอยยิ้มขึ้นว่าไม่เพียงแต่จะมีปรมาจารย์หวูชวงแห่งนิกายผสานสวรรค์ที่ให้เกียรติมาในงานเลี้ยงของข้าเท่านั้นแต่ยังมีปรมาจารย์ไร้จำกัดจากฝ่ายโอสถไร้จำกัดเขายืนอยู่ตรงนั้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ